แฟนคลับแห่ถาม นักร้องหนุ่มเสียงนุ่ม ถูกโยงข่าวเม้าท์มีเมียน้อย ลั่นถ้าเป็นจริงผิดหวังมาก เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่คนในโลกโซเชียลกำลังพูดถึงเป็นอย่างมาก จากกรณีที่มีเพจข่าวดังออกมาแฉพฤติกรรมนักร้องเสียงนุ่ม นักร้องซอฟต์ร็อก ภาพอบอุ่น รักลูกรักเมีย แต่กลับมีเมียน้อยที่เลื่อนระดับมาจากแฟนคลับที่ตามกรี๊ด แถมยังพาไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น ซ้ำรอยเมียหลวงและครอบครัวที่เพิ่งไปเที่ยวมา แม้แต่คอนเสิร์ตใหญ่ก็พาไปทั้งเมียหลวงเมียน้อย เมียหลวงรู้แฟนคลับรู้ แต่คนทั้งประเทศยังไม่รู้ เมียหลวงก็ต้องยอมเพราะนักร้องเป็นเสาหลักครอบครัว งานนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่หนุ่มกะลา จนแฟนคลับแห่เข้ามาถามในอินสตาแกรมส่วนตัวของพี่หนุ่ม พร้อมตั้งคำถามรัวๆว่า เขาว่าพี่หนุ่มมีกิ๊ก ตกใจ ไม่มีทางใช่ไหม อย่าเอาใครมาเป็นตัวเลือก บอกสักคำ คนรอมันทรมาน ปล่อยเขาไปให้ฝันลมๆ ปล่อยมือเขาเถอะ ลืมเขาได้จริงๆใช่ไหม เห็นข่าวนักร้องอักษรย่อ ใช่พี่หนุ่มหรือเปล่า ไม่ดีเลยนะ ไม่หลายใจดิ ไม่น่าเชื่อ ถ้าเป็นจริง รู้จักมาตั้งแต่นักร้องตัวผอมๆ จนวันนี้สมบูรณ์ ไม่น่าเชื่อ เห็นข่าวไม่ใช่ใช่ไหมคะ ถ้าจริงจะเสียใจมากเลยค่ะ แต่ก็เรื่องของเขาอีก ถ้าเป็นเรื่องจริง เราผิดหวังกับพี่หนุ่มมาก และอีกมากมาย อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวจะใช่เรื่องจริงหรือไม่นั้น ก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาตอบด้วยตัวเองจะดีกว่า